สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของจักรวรรดิมองโกกันต่อดีกว่านั่นเอง โดยเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพูดกันถึงการปะทะกันระหว่างนักรบบนหลังม้า และซามูไรแห่งญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะคุ้นชินกับเรื่องราวนี้มาผ่านเกม Ghost of Tsushima ถูกไหม Tsushima เนี่ยเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับผมซึ่งมันก็เลยกลายเป็นที่ที่มีการโจมตีกันเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวตรงนี้หลายๆคนอาจจะเคยฟังเกม หรือว่าเคยดูเกมเคยเล่นเกมมาแล้ว อาจจะเห็นเนื้อเรื่องในเกมมาเราก็ต้องบอกทุกคนกันก่อนว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องในความเป็นจริง กับเนื้อเรื่องในเกมอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับในเกมเนี่ยเขาก็เหมือนได้ inspire ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงเฉยๆแต่ก็มีการใส่สีตีแต่งอะไรให้มันเป็นเกมอะเนาะให้เนื้อเรื่องมันเป็นเกมอันนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจกันด้วย แต่ในประวัติศาสตร์จริงเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับเรามาเริ่มฟังเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง คลิปนี้เองเราจะโฟกัสไปที่การบุกครั้งแรกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงการบุกครั้งที่ 2 โดยในการบุกครั้งแรกเองมันได้เกิดขึ้นในช่วงปี 1274 ซึ่งมองโกก็ได้ส่งกองเรือขนาดยักษ์ไปบุกญี่ปุ่นเลยนะครับแต่การจะเล่าให้ทุกคนเห็นภาพอย่างชัดเจนเนี่ยว่ามันเกิดการบุกได้ยังไงอ่ะเราต้องเล่าย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่มันนำมาสู่เรื่องราวตรงนี้ได้ก่อน อย่างที่เรารู้กันว่าอาณาจักรมองโกเนี่ยเริ่มต้นมาโดยเจงกิสข่านถูกไหมนะครับแต่ถ้าเราดูกันตามแผนที่เนี่ยนะครับผมมองโกไม่น่าจะมาบุกญี่ปุ่นถูกไหมเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลกันมากๆเลยนะครับแล้วก็มีเป้าหมายอื่นๆเยอะมากๆ แต่การที่มองโกมาบุกญี่ปุ่นเนี่ยมันมาในช่วงเวลาหลังจากที่เจงกิสข่านได้ขยายอำนาจไปมากมายแล้วนะแล้วก็ให้ลูกๆของเขาเนี่ยยึดครองดินแดนมากมายมหาศาลไปเรื่อยๆ หลังจากยุคของเขา ซึ่งเรื่องราวมันก็ได้ fast forward มาจากเรื่องเจงกิสข่านเนี่ยมาถึงเรื่องราวของกุบไลข่าน แน่นอนในช่วงเวลาตลอดที่ผ่านมาญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมองโกเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นเกาะอาถูกไหมแล้วมองโกเนี่ยก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะไปรบข้ามทะเลอะไรกันด้วย แต่เรื่องมันมีอยู่ว่าในยุคของกุบไลข่านเองเนี่ยกุบไลข่านปกครองบริเวณจีนนั่นเองครับเป็นผู้ตั้งราชวงศ์หยวนขึ้นมา ซึ่งพอบอกว่าเป็นจีนแล้วเนี่ยมันก็ดูใกล้กับญี่ปุ่นมากขึ้น แต่มันก็ยังไม่ได้มี direct contact กันนะครับปัญหามันก็คือเกาหลีเองเนี่ยก็ต่อสู้กับทางมองโกมานานนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางมองโก แล้วก็ได้ถูกมองโกยึดครองไป ที่นี้เองเนี่ยหลังจากที่มองโกได้ยึดครองเกาหลีไปเนี่ยนะครับมองโกเองก็ได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นเพราะว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้ว และอย่างที่บอกว่าเกาะซูชิมะเนี่ยมันเป็นเกาะที่อยู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี ที่นี้เองเกาหลีเนี่ยเจอปัญหาเรื้อรังจากญี่ปุ่นมานานมากๆ นั่นก็คือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมชอบมาปล้นเกาหลีนั่นเองครับตรงนี้เองมันก็เป็นปัญหาที่รังควานกันมาเรื่อยๆ แต่มองโกเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีนโยบายที่จะไปเปิดสงครามกับญี่ปุ่นแต่อย่างใด เพราะว่าการจะเปิดสงครามกับญี่ปุ่นเนี่ยถือได้ว่าใช้งบประมาณเยอะมากๆ และเป็นสิ่งที่มองโกไม่ถนัดเลยครับนั่นก็คือการเดินเรือมองโกเองเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นนั่นเอง และจากข้อมูลเนี่ยญี่ปุ่นก็ถือได้ว่าร่ำรวยถูกไหมและไอการที่มาปล้นเนี่ยมันก็เป็นฝีมือของโจรสลัด ไม่ได้เป็นฝีมือของโชกุนไม่ได้เป็นแบบเจ้าแคว้นญี่ปุ่นมาปล้นเอง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลที่มากพอหรือหนักแน่นพอและความคุ้มค่า ที่จะเอามาเปรียบเทียบกันและโอเคตัดสินใจว่าเราจะไปบุกญี่ปุ่นปัญหาภายในของมองโกเองเนี่ยก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามองโกในตอนนั้นเองเนี่ยก็แตกออกเป็น4ส่วนแล้วนะครับผมก็มีสงครามภายในมีความขัดแย้งมีความตึงกันในระหว่างพี่น้องด้วยเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกุบไลก็มองว่าเราจะปล่อยญี่ปุ่นไปเฉยๆเนี่ยไม่ได้มองโกเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนั้นแล้วเราจะปล่อยให้ประเทศเล็กๆนี้มันลอยนวลไปอย่างนี้อย่างนั้นเหรอญี่ปุ่นเป็นดินแดนที่ร่ำรวยแถมญี่ปุ่นเนี่ยยังมีการทำการค้ากับราชวงศ์ซ่งซึ่งเป็นศัตรูกับราชวงศ์หยวนของเราอีกอย่างนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำให้รู้ว่าใครเนี่ยคือที่ต่ำที่สูงใครเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงก็โชว์อำนาจกันซะหน่อยนะครับโดยมองโกเองเนี่ยก็ได้ทำการส่งทูตของพวกเขาเดินทางข้ามทะเลไปยังญี่ปุ่นเพื่อขอให้ญี่ปุ่นนั้นต้องส่งเครื่องบรรณาการมาให้กับอาณาจักรมองโกที่ยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายญี่ปุ่นก็ได้ปฏิเสธโดยสำหรับในสายตาญี่ปุ่นเองแล้วเนี่ยด้วยความที่ญี่ปุ่นเป็นเกาะนะครับผมญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้คบค้าสมาคมกับโลกภายนอกสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้คิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างใดโดยญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ให้ทูตของมองโกเข้าพบด้วยซ้ำนะครับแล้วจากนั้นเองเมื่อถูกปฏิเสธทูตของมองโกก็ได้เดินทางกลับมาโดยในระหว่างทางกลับก็ได้จับชาวประมงมา2นายชาวประมง2นายนี้มีชื่อว่าโทจิโร่กับยาจิโร่ซึ่งถามว่าจับมาทำไมนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเป็นเพราะว่าเจตนาจริงๆของกุบไลข่านเนี่ยไม่ได้ต้องการจะส่งกองทัพไปถล่มญี่ปุ่นครับอยากจะใช้การทูตก่อนนั่นเองและการพาชาวประมง2คนนี้มาเนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าตัวของกุบไลด้วยตัวเองซึ่งกุบไลเนี่ยก็ได้โชว์ให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรมองโกแล้วก็ได้ฝากเอาไว้ว่ากลับไปญี่ปุ่นเนี่ยพวกเจ้าทั้งสองเนี่ยจงไปประกาศให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้ว่าอาณาจักรมองโกเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วจากนั้นก็ได้ปล่อยตัวชาวประมง2คนนี้กลับไปซึ่งแน่นอนนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยหลังจากส่งกลับไปแล้วก็มีความพยายามที่จะส่งทูตไปตกลงกับญี่ปุ่นเพื่อให้ญี่ปุ่นนั้นยอมจำนนและส่งเครื่องบรรณาการมาแต่ไม่ว่าจะส่งไปกี่ครั้งเนี่ยก็ไม่สำเร็จเลยสำหรับในสายตาญี่ปุ่นเองญี่ปุ่นก็มองว่าพวกเขาก็เป็นมหาอำนาจเหมือนกันและพวกเขาไม่ได้ยุ่งกับโลกภายนอกอะไรจู่ๆมีคนมาบอกให้ยอมจำนนเฮ้ยใครมันจะไปยอมเลยครับตรงนี้ในมุมของญี่ปุ่นก็เป็นแบบนั้นซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็หาข้อสรุปลงตัวไม่ได้ครับมันก็เลยทำให้กุบไลข่านเนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องจัดเตรียมกองทัพมาเพื่อไปสยบญี่ปุ่นให้จงได้ก็ได้มีการรวบรวมทหารเกณฑ์กันมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารจากมองโกเองทหารจากจีนทหารจากเกาหลีรวมกันแล้วเนี่ยได้ประมาณ 20,000 นายและลงไปยังเรือเกือบๆ 1,000 ลำเพื่อมุ่งหน้าไปยังญี่ปุ่นการบุกนั้นได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายนปี 1274 และการเดินทางก็ใช้เวลาเพียง 2 วันเท่านั้นก่อนที่กองทัพมองโกจะได้มาเจอกับเป้าหมายแรกนั่นก็คือเกาะซูชิมะนั่นเองครับเกาะแห่งนี้เองเนี่ยเป็นเกาะที่ไม่ได้มีประชากรอยู่เยอะเท่าไหร่นะครับผมและในการมาถึงนี้เองเนี่ยเรือของญี่ปุ่นก็ได้รับรู้ถึงการมาถึงของกองเรือของมองโก แต่แน่นอนล่ะเรือของญี่ปุ่นก็ใช่ว่าจะหยุดกองเรือของมองโกได้เพราะกองเรือเนี่ยมากันสุดลูกหูลูกตามากันแบบพันลำมาถูกไหมมันก็ทำได้แค่หนีมาก่อนมาตั้งหลักที่ฝั่งกันก่อนนะครับโดยทางเกาะซูชิมะเองเนี่ยก็ไม่คิดที่จะยอมจำนนด้วยความเป็นสายเลือดซามูไรเนาะตัวตายอ่ะดีกว่าชาติตายนะครับยังไงก็ต้องสู้สุดใจนะครับผมทางซามูไรของเกาะซูชิมะก็ได้รวมตัวกันมาภายใต้ผู้นำอย่างตัวของโซซึเกะคุนิได้รวมกันมาได้80คนนะครับผมรวมกันมาได้เยอะเชียวนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่80คนเนี่ยทุกคนเป็นซามูไรกันหมดครับทุกคนเนี่ยฝึกมาอย่างดีทุกคนมีวิชาดาบอย่างดีกันหมดทุกคนนั้นได้รีบเตรียมการและในตอนที่กองเรือของมองโกเข้ามาประชิดเกาะตัวของซึเกะคุนิก็ได้มีความพยายามจะเจรจาให้มองโกนั้นถอยไปโดยมีการส่งเรือไปเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้สุดท้ายเนี่ยการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในการต่อสู้ในครั้งนี้เองมองโกเนี่ยใช้แท็กติกที่ว่าใช้ทหารจีนกับทหารเกาหลีเนี่ยเข้ามารบไปก่อนนะครับในขณะที่ทหารที่เป็นยอดฝีมือจากมองโกเนี่ยก็จะค่อยๆเอาม้าลงมาเตรียมการมาเตรียมอาวุธเตรียมอุปกรณ์อะไรพวกหน่วยแรกเนี่ยก็คือเหมือนเป็นทหารหน่วยหน้าส่งไปเป็นโล่ก่อนกันหน่วย elite ที่จะลงมาทีหลังแต่แค่หน่วยแรกเองเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทหารยอดฝีมือแต่อย่างใดบางคนก็เป็นทหารที่เกณฑ์มาด้วยซ้ำเนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถต่อสู้กับซามูไรได้นะครับซามูไรเนี่ยมันมีจำนวนน้อยมากมีอยู่80คนเองอันนี้ก็ส่งไปสุดท้ายก็ได้ถล่มกันยับเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารจีนเกาหลีหรือมองโกก็ได้ร่วมกันถล่มซามูไรแห่งเกาะซูชิมะซะราบคาบเลยนะครับซึ่งในศึกครั้งนี้เองเนี่ยได้มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาด้วยนะครับผมว่าในระหว่างที่ซามูไรทั้ง80นั้นกำลังต่อสู้กับกองทัพมองโกอยู่ก็ได้มีซามูไรนายหนึ่งนามว่าไซโต้ครับได้จัดการกับทหารมองโกไปหลายคนแล้วก็ได้ประกาศท้าทายมองโกแต่สุดท้ายเนี่ยมองโกไม่ได้ส่งใครมาสู้ตอบด้วยนะครับผมก็ยิงธนูใส่ไซโต้ก็ตายไปเลยครับก็เรียกได้ว่าโชว์ให้เห็นเลยว่ามองโกเนี่ยไม่ได้สนใจประเพณีหรือสิ่งใดมองโกต้องการแต่การทำลายล้างเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยดูจากจำนวนมันก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่าใครจะชนะนะครับและเกาะซูชิมะเนี่ยก็ได้ถูกจัดการลงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถูกจับมาฆ่าทิ้งแล้วก็รวมไปถึงจับมาข่มขืนแต่เลือดนักสู้ของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ทางฝั่งของผู้ชายหรอกผู้หญิงเนี่ยก็ใจเด็ดเดี่ยวพอกันนะครับแทนที่จะต้องยอมโดนจับยอมเสียเกียรติยอมถูกล่วงละเมิดงั้นเราชิงฆ่าตัวตายไปก่อนเลยนะครับก็มีผู้หญิงหลายคนเนี่ยตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองลงเพื่อหลีกหนีการจับกุมของเหล่ามองโกต่อจากนั้นหลังจากที่เกาะซูชิมะได้พ่ายแพ้ให้กับมองโกไปแล้วนะครับผมก็ถึงคราวเดินทางต่อซึ่งมองโกเองเนี่ยก็ได้เอาศพของเหล่าทหารที่ได้ตายในสงครามศพของทหารญี่ปุ่นบ้างศพของคนญี่ปุ่นชาวบ้านหรือแม้แต่ผู้หญิงเองเนี่ยเอามาแขวนบนเรือนะครับผมโชว์ให้เห็นเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยและจากนั้นเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปยังเกาะอิกิที่อยู่ถัดมาจากเกาะซูชิมะในคราวนี้เองเนี่ยคนในเกาะอิกิเมื่อได้เห็นภาพอย่างนั้นนะก็ตื่นกลัวกันใหญ่เลยนะครับผมเตรียมที่จะต่อสู้แล้วก็ไปรวบรวมซามูไรมาได้อีกประมาณ100คนนะครับก็เหตุการณ์ก็เหมือนเทปม้วนเดิมนั่นแหละทหารมา 20,000นะในฝั่งของซูชิมะมี80ในฝั่งของอิกิมีอยู่100เดียวนะครับผมก็เพิ่มมาอีก20คนเองไม่ใช่เป็นเพิ่มแบบยอดมนุษย์มาถูกไหมไม่ใช่แบบ 20 คนนี่เป็น super soldier หมดเลยพวกเขาก็เป็นคนธรรมดานั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยเหล่าซามูไรก็ได้ล่นถอยหนีมาเข้ามายังปราสาทนะครับแล้วก็ปิดประตูเอาไว้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเปิดประตูให้กับมองโกอยู่ดีเพราะว่ามองโกเองเนี่ยนะครับผมก็มีอุปกรณ์ในการที่จะถล่มปราสาทลงและรวมไปถึงมองโกเองได้จับชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์พอเปิดประตูมาเนี่ยจะโจมตีใส่มองโกยิงธนูสวนออกมาเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าลูกธนูเหล่านั้นก็ยิงเข้าใส่ชาวบ้านชาวญี่ปุ่นคนที่ตัวเองคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นแหละส่วนมองโกเนี่ยก็ได้ใช้โล่มากำบังแล้วจากนั้นก็ได้ใช้ช่องว่างระหว่างโล่ที่เป็นโล่มนุษย์เนี่ยนะครับยิงธนูสวนกลับไปจนสุดท้ายกออิกิก็ได้ถูกทำลายจนราบคาบและเหล่าซามูไรผู้อาหารกล้าก็ได้สังเวยชีวิตไปกับการบุกในครั้งนี้หลังจากที่ซูชิมะล่มแล้วอิกิล่มแล้วก็ถึงคราวที่จะต้องบุกเกาะคิวชูแต่โชคยังดีหน่อยนะครับที่หลังจากการล่มสลายของ2เกาะนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้รู้แล้วว่ามองโกกำลังมาบุกและมาแบบจัดเต็มมากๆทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการตั้งแนวรับมีการรวบรวมซามูไรมาหลายพันคนซึ่งถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของญี่ปุ่นเลยนะครับที่ซามูไรจากหลากหลายตระกูลเนี่ยจะเข้ามาร่วมสู้กันในศัตรูที่เป็นศัตรูจากต่างชาติญี่ปุ่นเนี่ยรวมใจกันเป็นหนึ่งเลยนะครับและพร้อมที่จะต่อสู้กับมองโกซึ่งการต่อสู้นั้นก็ได้เกิดขึ้นที่อ่าวฮากาตะในการต่อสู้ครั้งนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยพวกเขาเนี่ยได้ต้านกองทัพมองโกเอาไว้ถึงแน่นอนแหละมันจะไม่สามารถสู้กันได้หรอกด้วยจำนวนด้วยปริมาณเนี่ยซามูไรก็สามารถต่อสู้ได้อย่างห้าวหาญและยื้อเวลาเอาไว้ได้และกลับกลายเป็นว่าการยื้อเวลานั้นนะกลายเป็นสิ่งสำคัญเลยถึงแม้ว่าสุดท้ายหลังจากการรบแล้วซามูไรเนี่ยจะต้องถอยออกมาและทางมองโกจะสามารถตั้งแคมป์ที่หัวหาดเอาไว้ได้แต่เหล่าซามูไรก็ไม่ยอมแพ้นะครับผมพยายามแอบลอบโจมตีไปเรื่อยๆจนสามารถจัดการหนึ่งในแม่ทัพของมองโกได้สำเร็จทำให้สุดท้ายมองโกเนี่ยก็ต้องร่นถอยกลับไปอีกครั้งไปอยู่บนเรือเพราะว่าบนเรือเนี่ยดูปลอดภัยกว่าแต่ถึงแม้ว่าจะมี progress ได้ขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมญี่ปุ่นก็ยังไม่ยอมเลิกลานะครับเรียกได้ว่าเป็นชาตินักรบอย่างแท้จริงเลยเรื่องราวนี้เนี่ยทำให้ผมประทับใจในจิตวิญญาณแห่งนักรบญี่ปุ่นเป็นอย่างมากโดยหลังจากที่กองทัพมองโกเนี่ยต้องร่นถอยกลับไปบนเรือแล้วแต่ท่าทีเนี่ยก็ยังไม่ได้แปลว่าญี่ปุ่นจะชนะได้เลยถูกไหมเรือเองเนี่ยมันมาเป็นพันลำและที่สำคัญก็คือเวลาต่อสู้อ่ะมันยังไม่สามารถโหลดทหารลงมาได้ทั้งหมดเท่ากับว่ามองโกเนี่ยมีทหาร spare อยู่มากมายเต็มไปหมดเลยนะครับจบวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีกองใหม่มาก็สามารถโหลดทหารลงมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างน้อยขอให้มันตายเยอะที่สุดแหละพอจะสู้บนดินก็สู้สุดใจแล้วสู้บนหาดก็สู้สุดใจแล้วไปสู้บนเรือไหมญี่ปุ่นตามไปด้วยนะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยได้นั่งเรือเล็กไปแอบลอบโจมตีกองทัพมองโกไปโจมตีเรือต่างๆในตอนยามค่ำคืนนะซึ่งมองโกเองเนี่ยก็ถูกโจมตีเสียหายไปมากมายเพราะว่าพวกเขาไม่ทันตั้งตัวไงไม่คิดว่าจะมาบุกถึงบนเรือได้อะถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ชื่อเสียงของนักรบญี่ปุ่นลือลั่นไปทั่วโลกเลยนะครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เองจะเป็นจุดจบของการบุกครั้งนี้ของมองโกแล้วเลยครับผมนั่นเป็นเพราะว่าในระหว่างการลอบโจมตีไปเรื่อยๆของญี่ปุ่นนี้เองเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เชื่อเรื่องเทพเจ้าเป็นอย่างมากแล้วก็ได้สวดอ้อนวอนขอต่อเทพเจ้านะให้ช่วยปกป้องดินแดนญี่ปุ่นเอาไว้ที จากศัตรูที่มากมายขนาดนี้ และปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นกับญี่ปุ่นจริงๆนะครับโดยชาวญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นฝีมือของเทพไรจินเทพแห่งพายุ ที่ได้ดลบันดาลมหาพายุเข้ามาและถล่มกองเรือของมองโกจนราบในคืนนั้นนะครับทำให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับผมได้พบว่าเรือของมองโกนั้นถูกทำลายไปมากมาย และกองทัพของกุบไลข่านนั้นถูกจัดการไปมากกว่า 13,000 คนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสภาพของมองโกที่กองเรือก็เละไปหมด ทหารก็เสียหายไปมากกว่าครึ่งกำลังใจเนี่ยก็ไม่เหลือแล้วนะครับทำให้การบุกเนี่ยต้องถูกยกเลิกแล้วก็ถอยกลับมานั่นเอง กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะเรียกไม่ได้ว่าพวกเขาชนะมองโกนะครับผมแต่อย่างน้อยก็สามารถปกป้องดินแดนบ้านเกิดเอาไว้ได้นะครับรอดจากการบุกของกุบไลข่านมาได้นั่นเอง ตรงนี้เองเนี่ยสายลมตรงนี้เขาก็เรียกกันว่าคามิคาเซ่นะหรือว่าสายลมศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมก็เป็นที่มาของคำว่าคามิคาเซ่นี่แหละ และนี่ก็เป็นการบุกครั้งแรกของมองโกที่ได้มาบุกประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวจะมีครั้งที่ 2 มาด้วย ซึ่งในครั้งที่ 2 เองเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในคลิปนี้เองเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปนะครับแล้วก็ได้เห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างละเอียดเลยเนาะเกี่ยวกับการต่อสู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งเรียกได้ว่าก็จะบอกว่ามองโกเนี่ยแพ้เพราะไม่ถนัดการรบในน้ำไหมตรงนี้อาจจะต้องบอกว่าเป็นส่วนเล็กๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามองโกอาจจะไม่สามารถ render ทหารออกมาได้ดีไม่สามารถแบบแบ่งกองเรือให้แบบเฮ้ยปล่อยทหารออกมาเปลี่ยนกองเรือปล่อยทหารออกมา เพราะการ landing เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันกองเรือมาเยอะ แต่ถ้าสู้กันแค่ข้างหน้าไอ้กองเรือข้างหลังมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาด้วยเหมือนกัน แล้วก็การเลี่ยงหัวหาดที่จะขึ้นฝั่งเนี่ยก็เป็นปัญหาด้วยนะครับผมการบริหารต่างๆ มันมีกลยุทธ์กลเม็ดภายในเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มาเจาะเรื่องราวการยกพลขึ้นฝั่งให้ฟังกันนะครับยังไงในวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับการบุกครั้งแรกของมองโกในปี 1274 ที่ได้ทำการบุกญี่ปุ่น การต่อสู้ชื่อดังอย่างการต่อสู้ที่อ่าวฮากาตะ ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับการจารึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมวลมนุษย์ในช่อง Battle of Humankind หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุข แล้วก็หากใครมีความรู้เยอะอยากจะเสริมตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาเสริมกันได้เลย ตัวของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไป หรือว่าถ้าพูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind นะครับ